เออแล้วตอนเราเด็กๆเราเป็นไงเรารักกันเนอะ
ไม่ทะเลาะกันบ่อยมากเลยครับทะเลาะกันบ่อยมาก
น้องมันจะวิ่งมาหาเราไอเราก็แบบเฮ้ยดีใจว่าน้องรักเราเปล่ามันมายืมเงินมันกินไม่พอแล้วการที่จะหาคนที่จริงใจอ่ะโคตรยากเลยอ่ะ
ใช่
เพราะว่าคนที่จะเข้ามาหาเราส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ต้องการอะไรจากเราสักอย่าง
เดี๋ยวที่ช่วย
<laughs> นี่ใครบอกว่า VKL เขาเป็นคนที่แบบก้าวร้าวจะโดนสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับเอ็มที่ช่อง M Busarakum นะคะ ในรายการอีหยังแว่นะคะ วันนี้แปลกตานิดนึงนะคะ เพราะว่าเอ็มออกมานอกสถานที่เนอะ วันนี้เอ็มจะมาสัมภาษณ์คนที่หลายๆคน request มากันเยอะมากว่าอยากให้มาเจอ อยากให้มาคุยสักหน่อยทำไมไม่มีเขาเลย นั่นก็คือน้องชายเอ็มนั่นเองนะคะ วันนี้เอ็มก็ขับรถจากบ้านเอ็มเลยจากสมุทรปราการนะคะ เพื่อมานนทบุรีเพื่อมาสัมภาษณ์น้องโดยเฉพาะ เราไปดูน้องกันดีกว่าว่าน้องเป็นไงบ้างนะคะน้องมิกยังไม่ตื่นอีกเหรอน้องมิก น้องมิก แม่ แล้ววันนี้นะคะ ก็รู้ไงว่าจะมาบ้านแม่ แล้วก็รู้ว่าแม่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ก็เลยบอกว่าให้แม่แบ่งไว้ให้หน่อย เพราะว่าอยากกินขนมจีนน้ำซั่วแม่บ้าแม่
แม่น
ขนมจีนน้ำซั่วชอบมาก อืม
เอามามามาอื้อหือ
ร้อนร้อน โอ้ย
มันร้อนนะลูกเอ้ย
ควันขึ้นไม่เท่าไหร่มือสั่นนี่สิยังกับคนของขาด
แม่ก็สั่นเหมือนกันไม่ได้สั่นหิวข้าว
นี่นะคะขนมจีนแม่คุณเอ้ยเข้าใกล้ไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีควันมันร้อนๆนะ <laughs> มาค่ะเราจะมากินรอแขกรับเชิญของเรานะคะน่ากินมากอืมอร่อยแล้วตอนนี้นะคะก็นัดดาราไว้ประมาณบ่ายสองนะคะซึ่งตอนนี้ดาราก็ยังมาไม่ถึงสักทีนะกินข้าวหมดไปถ้วยหนึ่งแล้วอะก็เลยให้น้องเขามาช่วยตั้งขากล้องให้ก่อนอะเดี๋ยวดูทีมงานของเอ็มนะตอบตอบก่อนว่าที่เลทเพราะอะไร
ที่เลทเพราะว่าเคลียร์เพลงครับแล้วก็เบลอร์ด้วยเมื่อคืนไปถ่าย เอ็ม วี มานะครับตื่นตั้งแต่ตีสามครับต้องขอโทษด้วยครับ
ยอมรับก่อนว่าเป็นเพราะว่าเซ็ตผมหรือเปล่าก็เลยช้าด้วย
ด้วยครับเพราะว่าปกติแล้วจะเห็นผมกับพี่สาวแค่ผมเนี่ย skinhead อย่างเดียว
อื
ตอนนี้มีผมเลยเซตนานหน่อย
ม โอ้ยเอาเถิดอุ้ยหวีอยู่นั่นแหละ
หนูขอเหอะหนูเพิ่งมีผมพี่เอ็มหนูใช้แต่ไอ้ไว้แต่ skinhead ครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็อยู่กับน้องชายของเอ็มเองนะคะซึ่งหลายๆคนนะคะ request มาบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เห็นน้องมิกเลยพาน้องมิกมาออกกล้องบ้างวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้รับเกียรตินั้นจากคุณเพทาย วงคำเหลา เอ เค เอ
VKL ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ ก็เอ็มกับน้องมิกนะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องจิปาถะเกี่ยวกับพี่น้องทั้งหลายแหละเนอะซึ่งหลายคนอ่ะเคยถามกันเข้ามาแหละว่าเราอ่ะสนิทกันขนาดไหนน้องมิกห่างกับพี่เอ็มกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราก็จะมาขยายความเรื่องความสนิทสนมของเราสองคนเนอะอ่ะน้องมิกเกิดปีอะไร
สองห้าสามแปดครับผม
พี่เอ็มเกิดสองห้าสองเก้านะคะซึ่งเราห่างกันเก้าปีเนอะห่างมาก
ความคิดก็แตกต่างกันมาก
เออแล้วตอนเราเด็กๆเราเป็นไงเรารักกันเนอะ
ไม่ทะเลาะกันบ่อยมากเลยครับทะเลาะกันบ่อยมาก
เราทะเลาะกันเรื่องอะไรแรกๆเลยเราทะเลาะกันเรื่องทีวีเพราะว่าพี่เอ็มอาจจะอยากดู
โอ้
เอ็ม ที วี แล้วน้องมิกก็จะอยากดู Cartoon Network อันเนี้ยที่พี่เอ็มจำได้เราทะเลาะกันบ่อยโคตรเรื่องเนี้ย
ผมเนี่ยจำได้แค่โรงเรียนเพราะว่าผมชอบไปยืมตังค์เพื่อนพี่เอ็มแล้วพี่เอ็มก็มาเคลียร์เวลาเวลาเจอพักเที่ยงอะไรหรือว่าเบรกช่วงเช้าก็จะไม่ค่อยอยากเจอผมก็จะหนีผม
เฮ้ยไม่ใช่อะไรค่าขนมเราก็แบบไม่ได้ได้เยอะแล้วแบบเรากำลังเป็นวัยรุ่นด้วยแล้วพอมาเจอน้องน้องก็จะวิ่งมาหาเราไอเราก็แบบเฮ้ยดีใจว่าน้องรักเราเปล่ามันมายืมเงินมันกินไม่พอแล้วพอเราไม่ให้ยืมเราไปหลบหน้าใช่ไหมก็ไปยืมเพื่อนเราแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าพี่เอ็มก็ต้องไปใช้หนี้แทน
เดี๋ยวสักพักต้องมีกินฟิชเชอร์แมนแน่รู้ตัวเลย
ไม่มีไม่มีรายการนี้เราไม่อำเราไม่เอาเรื่องจริงมาอำแต่เราจะเอาเรื่องจริงมาพูด
อ๋อไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเคได้ได้ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
<laughs> เออเราเลิกเลิกเลิกกินนมขวดได้ไงเพราะอะไร
เลิกกินเพราะว่าผมเออไม่สบายเข้าโรงพยาบาลแล้วก็อายหมอครับ
อายหมออายพยาบาล
อายอายอายพยาบาลผู้ผิดอายพยาบาลครับเพราะว่าพยาบาลสวยก็เลยไม่ไม่กล้าดื่มก็เลย หยุด
จำได้ว่าแบบว่าน้องมิกโกรธพี่เลี้ยงมากที่แบบว่าเอาขวดนมมาให้ต่อหน้าพยาบาลสวยๆแล้วมีครั้งหนึ่งคือแบบเราสะใจมากตรงที่ว่าน้องไปฉีดยาแล้วน้องมันเจ็บมันพยายามแบบไม่ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปหัวเราะมัน
ใช่ ใช่ครับ
<laughs> น้องหมุน หมุนกำปั้นเสยเข้ามาที่ท้อง <laughs> โคตรเจ็บเจ็บมากแล้วน้องมิกรู้ป่ะตอนเด็กพี่เอ็มเคยแกล้งน้องมิกด้วยมันมันร้ายแรงมาก พี่เอ็มมาจับหนูคว่ำลงตอนนั้นหนูยังไม่ถึงขวบ
โอ้อันนี้ฟ้องได้เลย
เนี่ยจับคว่ำลงใช่ป่ะแล้วก็ cotton bud ไปถือที่ก้นแล้วก็ให้น้องขมิบก้นแล้วก็ขำคนเดียวตลกน้องจักรจีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราสนิทกันไหมพอเราโตขึ้นมาเราสนิทกันมาเราเริ่มพูดภาษาเดียวกันแล้ว
ยังสำหรับหนูยังไม่ได้รู้สึกว่าพูดภาษาเดียวกันแค่มาแบบว่ารู้สึกว่ามีมีคำว่าแบบน้องชายพี่พี่สาวในตอนตอนที่พี่ผมจะไปแคนาดาครั้งแรกก่อนหน้านั้นผมไม่ชอบไม่ชอบพี่เอ็มเลยทะเลาะกันตลอดแต่พอพี่พี่เอ็มจะไปแคนาดาแล้วเออรู้สึกความรู้สึกของน้องคือแบบเอ้ยพี่จะไปแล้วนั่นพี่สาวผมก็เลยก็เลยแค่แค่แค่รู้สึกว่าแบบรู้จักคำว่าพี่สาวแล้ว
อืม มันเหมือนกับว่าเราอะทะเลาะกันบ่อยไงมันเหมือนคนที่เป็นคู่กัดแล้วพอเฮ้ยเขาจะไม่อยู่ให้เราทะเลาะด้วยแล้วแล้วมันก็แบบคิดถึงใช่ไหมล่ะจำได้เลยว่าแบบเออพ่อให้น้องมิกโทรหาโทรหาเอ็มพูดเป็นภาษาอังกฤษให้เพราะว่าน้องเรียนภาคภาษาอังกฤษใช่ไหมคะก็จะฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องก็ให้น้องโทรให้
ใช่ เดี๋ยวก่อนขอขัดขอขัดก่อนโพสต์ของพี่เอ็มเขาบอกว่าพี่เอ็มอ่ะเอ็ม taking a shower อยู่
เออ
แล้วทีเนี้ยผมอ่ะ ผมไม่ได้ฟังเป็น shower ผมฟังเป็น M เอ่อ doing flower อ๋อพี่เอ็มทำดอกไม้ทำต้นไม้อยู่เออเดี๋ยวนี้พี่เอ็มเปลี่ยนไปว่ะทำหญ้าด้วยเหรอวะอะไรอย่างนี้แบบก็เลยบอกพ่ออย่างนั้นนั่นแหละครับนั่นคือภาษาอังกฤษคำแรกที่ผมจำได้เลย shower เวลาเรียนไม่จำซนเนี่ยเพิ่งมาจำครั้งแรกเลย shower แปลว่าอาบน้ำ
เออ ตอนเด็กๆหนูมีวีรกรรมอะไรบ้างเคยเคยโดนพ่อตีบ้างปะ
โหเยอะกว่าพี่เอ็มมากเพราะว่าซนดื้อไม่ตั้งใจเรียนคุณครูก็มาบอกพ่อก็มาเตือนแล้วเรารู้ระบบพ่อแล้วว่าถ้าสามรอบไม่ฟังยังไม่รู้เรื่องต้องโดนตี
อืม เออน้องมิกซนจริงๆรู้ป่ะมันมีวีรกรรมหนึ่งที่ร้ายแรงมากณตอนนั้นนะณตอนนั้นน้องมิกอายุประมาณเท่าไหร่นะ
อ่ะเก้าขวบสมมุติ
เออน่าจะประมาณนี้น่าจะประมาณนี้ไม่ไม่โตไปมากกว่านี้แหละเราก็ซื้อหมามาให้แม่ใช่ไหมมันชื่อฮันนี่อ่ะมันก็วิ่งเล่นปกติมันก็วิ่งเล่นในบ้านนั่นแหละแต่วันนั้นน่ะไม่ได้ยินเสียงฮันนี่เลยแล้วเอ็มก็เดินผ่านห้องเก็บของแล้วก็ได้ยินเสียงหมา เราว่าอะไรวะอยู่ในห้องเก็บของเราเปิดเข้าไปโอ้โหน้องมิก จับหมาเข้าไปใส่ในไอ้เบาะที่นอนอ่ะทำเป็นแซนด์วิชแล้วนั่งทับหมาอีหมาอยู่เงี้ย หลังจากนั้นน้องมิกนี่โดนลากไปฟาดอ่ะ
ด้วย ผมต้องขอโทษด้วยเพราะว่าด้วยความคิดเด็กตอนนั้นผมคิดว่าแบบอะไรนะ
มันเขี้ยวเหรอ
มันเขี้ยวใช่แบบ
เออ
แบบน่ารักดีแต่ผมต้องขอโทษด้วยผมไม่ได้แบบจะทารุณเลยผมรักหมาครับผมเลี้ยงเลี้ยงน้องหมาเหมือนกันครับ
อันอันนี้เป็นแบบว่า topic ของบ้านเราเลยที่น้องมิกเป็นคนที่ชอบล่ำลีล่ำไรล่ำลีล่ำไรคือแบบพูดแล้วพูดอีกเออพูดแล้วพูดอีกอย่างเช่นเราบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้เราจะออกไปเอ็มโพเรียมนะแม่เราจะไปเอ็มโพเรียมหรอแม่เราจะไปเอ็มโพเรียมเมื่อไหร่แม่แล้วเอ็มโพเรียมเนี่ยเราไปกันจริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ถามหลายรอบอืม ตื่นเต้นเด็กใจแบบว่าแบบอยากออกไปแล้วออกไปต้องมีข้อแม้ตลอดว่าเออต้องซื้อของเล่นต้องมีของเล่นนะแบบอยากได้ของเล่น
น้องมิกอะแสบนะตอนเด็กๆอะไปโรงเรียนใช่ไหมต้องมีกระโถนอยู่ในรถเพื่อแก้ปัญหาการแวะปั๊มเพราะน้องมิกอะชอบบอกว่าปวดอื้อแล้วจะให้แวะปั๊มแต่เปล่าจะไปซื้อของเล่นในปั๊มน้ำมันก็เลยต้องแบบแก้ปัญหาด้วยการเอากระโถนไปไว้ในรถแล้วก็ให้อึในรถไปหนูว่าการที่เราเป็นลูกพ่อใช้ชีวิตลำบากหรือสบายยังไง
ถ้าถ้าคำเริ่มจากสบายก่อนก็คือว่าพ่อเราเอ่ออาจจะไม่ได้หาได้ทุกอย่างแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็หาได้มากกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็จะแตกต่างกว่าเอ่อครอบครัวคนอื่นซึ่งอันนั้นก็เป็นสิ่งที่สบายแต่ว่าก็ควรควรควรรู้และควรหาได้ด้วยตัวเองขึ้นอยู่ที่มุมมองดีกว่า
อืม
ถ้าถ้าสมัยก่อนผมคงคิดว่าไม่ดีคือลูกไอ้หม่ำ
เออใช่พี่ก็โดน
แต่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 ถ้าตอนตอนนี้ผมรู้สึกเฉยๆครับ
หลายคนเนี่ยก็จะคิดว่าแบบเฮ้ยเราโชคดีเนอะแบบเฮ้ยสบายเกิดมาแบบพ่อรวยพ่อทำอะไรไว้ให้ซึ่งสำหรับมุมมองพี่เอ็มนะพี่เอ็มก็จะพูดก่อนพี่เอ็มว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าอึดอัดนะไม่ว่าเราจะไปไหนมันเหมือนกับเราอยู่ภายใต้สปอตไลท์อะคือมีแต่คนรู้จักเราจะทำอะไรจะผิดจะถูกก็มีแต่คนคอยจ้องแล้วการที่จะหาคนที่จริงใจอะโคตรยากเลยอะ
ใช่
เพราะว่าคนที่จะเข้ามาหาเราส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ต้องการอะไรจากเราสักอย่าง
เราก็ต้องเรียนรู้ไป อย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรมาก
อืม แต่บางคนก็แบบชัดอะ ชัดมากเลยเนอะชัดจนเราเสียใจนะบางบางบางครั้งอะเพราะว่าบางทีเราให้ใจเขาแล้วแบบสิ่งที่เราเห็นมันไม่ใช่อะ
ใช่
มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบเออเสียใจเหมือนกันนะเพราะคนอะจะชอบคิดว่าพี่เอ็มกับน้องมิกนี่ดีที่มีทุกวันนี้ได้ก็ก็พ่อรวยนี่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ที่เอ็มคิดนะถ้าจะอิจฉาที่พ่อเรา สู้ชีวิตมาจนมีวันนี้อยากให้เขานึกย้อนอิจฉาตอนที่พ่อเราลำบากด้วย
ใช่พี่เอ็มเห็นทันแต่ผมไม่ทันคือผมเกิดมาก็พ่อก็มีบ้านแล้วมีทุกอย่างพร้อมให้ผมแล้วแต่พี่เอ็มเขาเห็นตอนที่พ่อผมกำลัง <coughs> จะมีบ้านยังอยู่ที่คอนโดเรียกว่าอะไรแฟลต
อืม เออเริ่มจากแฟลตอยู่อยู่ห้องเช่าแฟลตอยู่อพาร์ตเมนต์
พี่เอ็มเห็นมาหมดเลยเข้าใจเลยคอยเตือนผมบอกผมตลอดเวลาผมแบบซื้อของแพงๆหรืออะไรว่าแบบยุคเขาอะเขาไม่ได้ไม่ได้แบบได้ทุกอย่างเหมือนผมนะ
เออ อืม
เขาต้องเลือกด้วยอะไรเงี้ยครับ
แล้วเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยน้องมิกรู้สึกไหมว่าแบบเราได้รับ special treatment ได้รับการดูแลดีกว่าคนอื่นเพราะว่าเราเป็นลูกพ่อ
เวลาเห็นแบบอะไรนะโดน treat อะไรที่ special แล้วแบบคนอื่นอยู่เยอะแล้วแล้วแล้วเขามา treat เราอย่างนั้นนะหนูไม่ชอบหนูแค่รู้สึก
เออเข้าใจ
ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ได้หมายความว่าแบบว่าเฮ้ยถ้าคนน้อยมามา treat special ได้ไม่ใช่แต่แบบมันเห็นความแตกต่างแล้วแบบ
มันเห็นถึงความสองมาตรฐานที่แบบเขา
อืม
treat เรากับ treat อีกคนนึงมันไม่เหมือนกันอย่างนี้ใช่ป่ะ
ไม่ไม่ควรใช่คือถ้าถ้าจะ treat special ขอเป็นแบบในงานแบบว่าเอ้ยผมคิดราคาเท่านี้แล้วช่วยกันดีกว่าเป็นงานช่วยกันอย่างนั้นหนูหนูโอเคกว่าที่จะแบบว่ามา treat ในชีวิตปกติเพราะอันไหนที่เราเรียกไงนะรับผิดชอบหรือทำได้ก็ทำไปก่อนดีกว่า
เออน้องมิกยี่สิบหกเนอะพี่เอ็มสามห้าเฮ้ยแก่อะ
ใช่ ใช่
แล้วน้องมิก
ไม่ไม่หนูไม่แก่หนูเฉย
อี แล้วน้องมิกไปเรียนเมืองนอกตอนอายุเท่าไหร่
ๆสิบสามมั้งพี่เอ็มไปก่อนแล้วหนูก็ไปพร้อมพี่เอ็มที่แคนาดาที่โตโรนโตปีเดียว
แล้วช่วงปีปีที่อยู่โตลอนโตพี่เอ็มสนุกไหม
มาก
ไอช่วงที่น้องมิกไปอยู่ด้วยปีหนึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนเราเป็นผู้ปกครองเพราะว่าน้องมิกอายุเท่าไหร่เอง
สิบสองสิบสาม
เออแล้วเราแล้วเอ็มอายุประมาณยี่สิบต้นๆใช่ไหมก็สามารถเป็นแบบผู้ปกครองน้องได้เพราะว่าน้องก็ต้องมี guardian ที่นู่นด้วยเออกับการที่จะไปอยู่ที่นู่นแล้วมันแล้วมันแตกต่างไหม
ใช่ครับ แตกต่างมากชอบเอ่อรู้ไลฟ์สไตล์ตัวตัวเองเพราะว่าพี่เอ็มให้ผมเอ่อฟังฟังเพลงเอ่อ อาร์ แอนด์ บี
งั้นหนูก็จะบอกว่าที่หนูชอบเพลง
พอพี่เอ็มใช่ถูกต้องได้แบบได้แบบเรียกว่าไงนะได้
ได้ซึมซับอืม
ได้ที่มาใช่ซึมซับมาจากพี่เอ็มแล้วก็ไปไปอะไรนะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็รู้ว่าตัวเองต้องการยังไงประมาณ
แต่น้องมิกไม่ได้อยู่กับพี่เอ็มนะน้องน้องมิกไปอยู่โตลอนโตประเทศแคนาดาด้วยกันจริงแต่ว่าเอ็มให้น้องไปอยู่กับ host เพื่อที่น้องจะได้ฝึกภาษาอังกฤษได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะไม่งั้นถ้าอยู่กับเอ็มก็คือเราก็จะพูดภาษาไทยกันอะแล้วก็ที่ช้ำใจที่สุดก็คือพาน้องไปช้อปปิ้งก็มีพนักงานขายผิวสีมาหาเอ็มแล้วก็บอกว่าแบบ
ใช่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 
ลูกชายอยู่น่ารักมากเลยพี่เอ็มแบบหืม ลูกชายกู no
อ้าวนี่พี่สาวเหรอเฮ้ยยูควรควรซื้อเองนะของพวกเนี้ยแบบมันทำให้เราคิดแล้วว่าเอ้ยมันไม่เกี่ยวกับอายุว่าเราจะเด็กอะไรคือแบบเราก็หาเงินได้เนี่ยแหละจุดเปลี่ยนที่แบบว่ามามาสนใจแรปอยากทำเพลงอะไรด้วยหาเงินที่หนูมาอินแรปจริงๆเนี่ยเพราะพวกเพลง
อืม
อาร์ แอนด์ บี แล้วหนูฟังจากพี่เอ็มแล้วก็ไปค้นหาต่อถ้าจะให้บอกว่าดูแล้วเราเป็นแรงบันดาลใจอยากแรปไม่แค่แบบเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากไปซื้ออุปกรณ์มาทำดีกว่า Hustle and Flow หนูรู้สึกว่าแบบชีวิตเขาก็แบบแตกต่างกับเราเขายังทำได้
แล้วมีอะไรแบบตลกตลกตอนที่อยู่ที่นู่นบ้างไหมแบบว่า culture เขาที่แบบแตกต่างจากเราอะไรอย่างเงี้ย
ห้าม double dip double dip ก็คือเหมือนซอสอย่างเงี้ยตลกไงคือแบบเหมือนว่าเราแบบถ้ามีเฟรนช์ฟรายก็สมมติว่าจิ้มไปแล้วกัดไปแล้วมาจิ้มอีกทีก็ได้ถูกป่ะแต่แบบ
อืม
บ้านเขาแบบจิ้มรอบแรกไปไม่เป็นไรเพราะยังไม่ได้กัดแต่ถ้าแบบกัดไปแล้วมีน้ำลายติดแล้วจิ้มไปคือไม่เอา
เขาจะคิดว่าแบบเฮ้ยสกปรกอะอะไรอะอย่างนี้หรือเปล่าเออซึ่งจริงๆแล้วมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นแหละ
ใช่ถูกต้องใช่ วัฒนธรรมเขาเขาเป็นอย่างนั้นก็เลยแบบอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วก็อะไรนะเพิ่งรู้ตอนไปอยู่แคนาดาเนี่ยแหละว่าเขาไม่ได้เรียกว่าบุฟเฟ่เขาเรียกว่าบัฟเฟ่แล้วก็รถพีอูดด้วยเขาเรียกว่า
อืม
Prius ไม่ใช่พีอูด
จริงๆมีหลายอย่างเลยที่แบบพอไปอยู่ที่นู่นแล้วมันทำให้เราแบบเฮ้ยเขาไม่ได้เรียกแบบนี้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยน้องมิกเนี่ยสนิทกับใครมากสุดในบ้าน
หนูว่าพ่อชอบคุยเรื่องหนังไม่ไม่กล้าคุยเยอะกับแม่เพราะว่าช่วงนั้นแบบทำความสะอาดพับเสื้อผ้าอะไรไม่เป็นไงแล้วก็จะโดนว่าตลอดพี่เอ็มด้วย
อ๋อเก็บเสื้อผ้าใช่ไหม
ใช่เพราะโอ้ยพับอะไรเนี่ยแบบไม่เรียบร้อยเปิดมาดูหยิบออกมาหมดแล้วก็พับใหม่แล้วผมก็ต้องยืนดูแล้วอายมาก
แล้วหนูมีอะไรที่หนูรู้สึกว่าประทับใจในตัวพี่เอ็มบ้าง
อ๋อผมประประทับใจตอนที่พี่ผมพี่สาวผมมาหาที่นิวซีแลนด์เขาเขามาเขามาเซอร์ไพรส์ผมคืออยู่คนเดียวจริงๆมันไม่ได้เหมือนอยู่แคนาดาไงก็เป็นช่วงหนึ่งที่แบบว่าเออเราได้คุยกับ พี่สาวอะแล้วเหมือนแบบเรียกไงเหมือนเรารู้เรื่องมากขึ้นได้เปิดใจได้ได้คุยอะไรแล้วก็พอเออพี่เอ็มกลับก็เหมือนไม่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 ค่อยอยากให้กลับเพราะรู้ว่ามันต้องเหงาอยู่แล้ว
แต่เอาจริงๆนะคืออันนั้นเป็นการเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่เลยอะเพราะว่าน้องมิกไม่รู้เรื่องเลย
ใช่
มีแค่พี่เอ็มพ่อกับแม่ที่รู้แล้ววินาทีที่หันมาเห็นพี่เอ็มรู้สึกไงเฮ้ยตาฝาดปะวะ
หายเหงา <laughs> หายเหงา
เฮ้ยไม่ต้องร้องไห้เอ้ย ซึ้งเหรอ คือแบบเป็นห่วงน้องอะเพราะว่าน้องอะ ไปเรียนที่นิวซีแลนด์แบบกระทันหันแล้วเขาก็แบบเออค่อนข้างเหงาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบคุยกันแบบเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปหาน้องดีกว่าก็เลยแบบเอ้ยเซอร์ไพรส์น้องด้วยการแบบ
เดี๋ยวที่ชวน
<laughs> นี่ใครบอกว่า VKL เขาเป็นคนที่แบบก้าวร้าวน้องมิกเป็นคนที่แบบ sensitive นะถ้าเป็นเรื่องพ่อแม่แล้วก็พี่อะไรอย่างเงี้ยน้องจะเป็นคนที่ค่อนข้าง sensitive มากคือจริงๆแล้วอะตอนเด็กๆเราไม่สนิทกันหรอกแต่ว่าพอเราเริ่มโตขึ้นอะพอเราเริ่มพูดเป็นภาษาเดียวกันเราเริ่มอยู่ในวัยที่ใกล้เคียงกันมันก็ทำให้เราแบบ เปิดอกคุยกันถามใหม่เลยคำถามใหม่สนิทกับใครมากที่สุด
พีเอ็ม
คือเอ็มอะ สนิทกับน้องมากมีอะไรเราก็คุยกันตลอดแหละคุยกันแทบแบบแทบทุกเรื่องทุกเรื่องจริงๆอะเออเรื่องที่แบบคิดว่าไม่มีน้องชายคนไหนคุยน้องคนนี้มันก็มาปรึกษาพี่เอ็ม แต่ด้วยความที่แบบต่อให้เราสนิทกันขนาดไหนสิ่งที่เราจะไม่ทำต่อกันก็คือเราจะไม่พูดจาไม่ให้เกียรติกันถ้าสังเกตนะก็จะเห็นเลยว่าเอ็มกับน้องมิกเนี่ยไม่มีคำหยาบที่เรามาคุยต่อกันมันคือความสัมพันธ์พี่น้องที่มีความสุภาพแทรกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหลายคนอ่ะอาจจะแบบมองน้องมิกเข้ามาแบบผิวเผินนะแล้วก็คิดว่าแบบเฮ้ยน้องเป็นคนที่แบบเงียบแบบเป็นคนที่แบบหยาบคายก้าวร้าวหรือแบบไม่มีมารยาทหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเปล่าเลยน้องแค่เป็นคนแบบพูดไม่รู้เรื่องแค่นั้นเองแล้วก็แบบคนก็ชอบเข้าใจผิดน้องมิกเป็นคนที่แบบไม่ชอบอธิบายแล้วด้วยความที่แบบเขาโตแล้วเนอะเขาก็จะมีความคิดเป็นของตัวเองอะไรเงี้ย แม่ซึ้งมากน้องนี่เลยพี่เอ็มรู้สึกเองนะพี่เอ็มรู้สึกว่าพอพี่เอ็มแต่งงานออกไปก็รู้สึกห่างๆกันเนี่ยเหมือนเป็นครั้งแรกในรอบแบบ
หลายปีอะ
เออที่เรามานั่งคุยเล่นกันแบบเนี้ย
ใช่
ค่าตัวนะคะคุณเอามากักไว้นานนี้ไม่ได้นะ
ผู้จัดการดารามาค่ะนอกจากเรื่องความประทับใจแล้วมีเรื่องตลกตลกไหมเรื่องตลกที่จำไม่เคยลืมสิ่งที่ขำมากตอนนั้นน้องอยู่โตลอนโตด้วยกันกับเอ็มแล้วก็คือน้องก็แบบเออมานอนที่คอนโดด้วยเนี่ยแล้วเราก็ซื้อพวกอุปกรณ์เครื่องอาบน้ำอาบน้ำอะไรมาเราก็เลยโทรไปถามว่าเออเป็นไงอาบน้ำยังนู่นนี่นั่นน้องบอกว่าอาบแล้วเนี่ยล้างหน้าด้วยอุ้ยสบู่ล้างหน้าพี่เอ็มหอมมากเลยอะไรวะไม่ได้ซื้อสบู่ล้างหน้ามางงมากงงมากก็เลยถามน้องว่าสบู่อะไรน้องมิกอ๋อไอ้ที่มันเขียนอะไรแลกๆอะไรแลกๆสักอย่างเฮ้ยไม่ใช่เขาไม่ได้ให้ล้างหน้าอันนี้มันแลคตาซิดเอาไว้ล้างจิ้มโอ้ย
คือไม่ทันแล้วก็เลยแบบอ๋อ เออช่างมันเถอะแบบคนเราพลาดกันได้แบบ ก็เลยไม่ไม่ได้ปกปิดอะไรก็เลยพูดไปเลย
เนี่ยนานๆทีได้มาคุยกับน้องก็รู้สึกสนุกดีหลายคนก็แบบอยากให้พี่เอ็มมาคุยกับหนูบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่เอ็มก็อยากให้ทุกคนนะคะเห็นมุมมองอีกมุมมองนึงของน้องเนอะซึ่งสิ่งที่เอ็มมองเห็นน้องนั่นก็คือแบบจริงๆแล้วน้องเป็นคนที่น่ารักนะเออเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นคนที่ไม่ใช่คนหยาบคายแล้วก็ไม่ใช่คนก้าวร้าวเลยด้วยซ้ำเป็นคนค่อนไปทางเงียบเลยด้วยก็เลยอาจจะทำให้คนอื่นรู้สึกไม่เข้าใจในความเป็นน้องมิกมีอะไรที่เป็นห่วงพี่เอ็มไหม
ไม่อยากให้ผู้ชายมาคอมเมนต์ในใน ไอ จี เวลาพี่สาวใส่เอ่อชุดว่ายน้ำ ว่าจะคุยกับพี่ก๊อฟอยู่ว่าพี่ก๊อฟบอกพี่เอ็มหน่อยว่าเออแบบรู้ว่าต้องโชว์หุ่นให้สวยแต่แบบว่า
ห่วงเหรอ
ใช่ห่วงไม่ไม่ชอบคือหมายถึงว่าลงได้แต่ว่าแบบอย่าคนอย่ามาเม้นว่าพี่ผมมีครอบครัวแล้ว
อืมแต่สำหรับพี่เอ็มสิ่งที่พี่เอ็มเป็นห่วงเป็นห่วงเรื่องสุขภาพเพราะว่าหนูว่าป่วยบ่อยมากเออก็อยากให้รักษาสุขภาพแล้วก็พอพี่เอ็มแต่งงานออกไปแล้วใช่ไหมก็จะมีหนูแค่คนเดียวที่เป็น
ครับ
King of the House เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากดูแลพ่อกับแม่ด้วยเพราะว่าพ่อกับแม่ก็ดื้อในระดับหนึ่งเลย
ใช่เราก็ได้มาจากเขานั่นแหละเราก็ บางครั้งก็อาจจะบอกไม่ได้ก็อาจจะโทรหาพี่เอ็ม
ยังไงวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ คราวหน้าอยากให้เราสองคนมาพูดอะไรอีก หรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับพี่น้องที่อยากให้เรามาตอบจะทำ คิว แอนด์ เอ ให้แล้วกันเนอะแล้วก็คลิปหน้าก็จะเป็นเราไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวกันเป็นครอบครัวจะได้ไปพักผ่อนกันด้วยเนอะ
ครับ
ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเมนต์กด subscribe ให้เอ็มด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเอ็มจะกดช่องของน้องมิกไว้ให้ ใครอยากจะไป subscribe น้องมิกก็ได้เลยเหมือนกันนะคะ ช่องน้องมิกจะเน้นไปที่เพลงเนอะ
ใช่เพลงมากกว่าไม่ไม่ไม่ค่อยมี vlog อะไรเลยครับ
ไม่ค่อยมีไลฟ์สไตล์เนอะ
ครับ
วันนี้ก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้มาคุยกับน้องอืมมุมนี้อาจจะไม่มีใครเคยเห็นก็ได้นะ แต่ว่าเราก็เอามาเสนอแล้วในในคลิปนี้นะคะ นั่นก็คือมุม soft ๆของน้องเนอะซึ่งบางคนอาจจะแบบรู้สึกว่าโตเป็นควายแล้วยังเรียกหนูอีก แต่แบบคือที่บ้านเราเรียกกันแบบนี้จริงๆ น้องมิกก็คือยังเด็กเสมอสำหรับบ้านเรา
โกติก็เรียกครับ <laughs> ผมรักผมรัก พี่โกติ
เฮ้ยแต่หนูน่ารักดีออกแทนตัวเองว่าหนู ยังไงวันนี้เราไปก่อนนะ
ไม่ผมติดติด ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยลืมไปแบตหมด
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย